โอเคครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับนะพี่ชายสุดหล่อส่งมาให้ set up เลยนะครับใครอยากส่งมาให้ set up แบบนี้ก็ได้เลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะอันดับแรกนะครับนะผมต้องแนะนำก่อนว่าให้ใช้ตัวนี้นะครับ ง่ายสุดเป็นระบบ preset นะครับถ้าคุณใช้ระบบก้อนเนี่ยโหค่อนข้างจะยากเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมเลยตั้งให้ตั้งแต่ preset เอ หนึ่ง นะครับจนถึงประมาณ เอ ห้า แล้วกันนะครับอ่ะมาดูเลยว่ามีเสียงอะไรบ้างอันดับแรกเสียง clean แน่นอนอยู่แล้ว อ่านะครับเวลาเราจะ tuner ตัวนี้กดอันที่สองนะครับกดอันที่สองแล้วก็ tuner ได้เลยนี่เห็นไหมครับอ่านะครับนะการเล่นกีตาร์นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเราไม่ tuner เนี่ยเสียงมันจะเพี้ยนนะครับเสียงมันจะเพี้ยนเลย นะครับอ่าเราก็ต้องแบบว่า tuner นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าเร่งอย่างนี้นิดหนึ่งอ่าโอเค เอ หนึ่ง นะครับพอดีว่าตัวนี้นะครับนะอย่างที่บอกไปคือเปลี่ยนสายใหม่ให้ลูกกับคุณลูกค้าเลยนะครับอ่านี่ครับนั่นคือร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE ถ้าสายเป็นสนิมหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้ด้วยเนี่ย โอ้เสียง clean ยังสุดขนาดนี้ ต่อมานะครับเป็นเสียง clean chorus โอ้โห นะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย flanger อ่านะครับมีเสียง flanger นะครับนะนี่คือเรียกว่าใครนะครับที่อยากจะได้เสียงแบบนี้นะครับให้ไปดูในคอร์สเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับผมได้อัดนะครับคลิปนะครับทุกเสียงเนี่ยที่เล่นมาเนี่ยนะครับนะอยู่ในคอร์สนี้หมดแล้วตัวนี้เลย โอ้โหรวดเร็วรุนแรงกระชับฉับไว นะครับอ่า rhythm นะครับต่อมาเป็นอะไรเอ่ยโซโล่ นะเราสามารถนะครับที่จะเพิ่มนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าเลเวลขึ้นมาอีกได้นะครับนะเราก็เรียกว่าตั้งให้พร้อมเลยนะครับตั้งให้พร้อมเสร็จสรรพเลย อ่านะครับนี่คือเราตั้งให้หมดเลยนะครับนะใครที่ซื้อของกับเรานะก็อย่างที่รู้กันนะครับเราจะตั้งให้ อ่านี่เลยเห็นไหม จัดให้แจ่มๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะ set up ให้อีกนะครับแถมให้อีกนะครับใครที่ส่งมานะครับเราจะแถมให้อีกนะแถมให้แบบเห็นๆเลยนะครับอ่านี่เป็น เอ หก นะครับอยากให้เสียงแบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรนะ gain ที่มากขึ้นนะครับเราต้องแถมให้อีกนี่เลยนี่คือสัญลักษณ์ของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนี่นะครับนะใครที่ยังไม่เคยซื้อขายกับผมนี่ดูไว้เลยนะครับนะเราเรียกว่าใจดีคุยง่าย อ่านี่เลยนะครับเราจัดให้แจ่มๆเลยนะมีการบูตเข้าไปด้วย คือแรกๆเนี่ยก็จะเล่นง่ายๆอยู่แล้วล่ะ บูตด้วย Tube Screamer โอ้โห เล่นโคตรง่ายนะบอกได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับส่งกันมาได้เลยนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงกับแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับใครอยากจะเข้าคอร์สนะครับการ set up นะครับมีทุกตัวนะแทบจะทุกตัวนะเอฟเฟกในประเทศไทย Zoom Boss นะครับแล้วก็อะไรอ่ะ Line Six แล้วก็เอฟเฟกก้อนต่างๆหลายๆแบรนด์เนี่ยนะครับโหเรียกได้ว่า มีเยอะมากๆนะครับในคอร์สเรียนคอร์สสอนของ JUMBOH GUITAR FIRE อันนี้พี่ชายเข้าคอร์สแล้วก็ส่งมาให้ set up ด้วยนี่นะครับนี่คือความเจ๋งเป้ง <laughs> ของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนะนะ เครดิตไม่ต้องพูดถึงนะครับกีตาร์เป็นแสนเอฟเฟกต์หลักหมื่นนะครับหลายๆคนส่งมาให้ผม set up เรียบร้อยแล้วครับนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะนะเครดิตผมนี่เรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยโกงใครอยู่แล้วเนาะอ่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรทุกวันนี้เราต้องรักษาเครดิตเราให้ดีมากๆนะครับดีมากถึงมากที่สุดเท่านั้นเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับใครอยากได้เสียงแบบนี้เข้าคอร์สได้เลยนะครับนะเรามีสอนไว้หมดแล้วเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงกับแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ